ลูกมันไม่หิวไงเข้าใจไหมถ้าลูกมันหิวอ่ะ
ลูกมันหิวมันดูดแล้ว
เพราะเขาป้อนไปแล้วไง
ป้อนขวดนมเฉยๆครับ
เข้าไหมพี่เตี้ยเมื่อกี้
ได้แก้วเดียวพี่
พี่ออสดันลูกมันที่หนีบจมูกของพี่ออสอยู่ไหมอ่ะ
ก็คงที่
เอ๊ะโอ้แต่นี่เตี้ยตรึงขาไว้เฉย
ที่มีจมูกก็อยู่บ้านก็อยู่
ถ้าว่าไม่สนใจมันจะดูดไม่ได้เลยนะ
ถ้าลิ้นมันแข็งมันจะตวัดหัวนมเข้าปากมันไม่ได้ไง
ต้องลิ้นอ่อนใช่ไหม
ถ้าลิ้นมันแข็งอ่ะ
ถ้าลิ้นมันแข็ง
นี่ตอนนี้มันดูดแล้วนี่ เนี่ยถ้าหัวนมเข้าไป
อืม ยังไงนะครับพี่
ล้วงไป เกากกลิ้นมันอ่ะกระตุ้นให้ลิ้นมันขยับ
ก็
ให้มันรู้สึกว่ามันดูดนมอ่ะ ล้วงก็ต้องจับอย่างนี้นะ จับมืออย่างเงี้ยไม่งั้นมันจะ
นี่เหรอ
แม่มันไม่ห่วงเลยเนาะ
กัดปาก มันจะกัดมือ
ห่วงพี่ห่วง
ห่วงไหม
ห่วง นารึง
พี่ออสปล่อยก่อน
ดูเลย
ดูเลย
ดูด
ทีนี้แหละมันจะตวัด
ตวัดคือ
ลิ้นหานมอ่ะ
อ๋อ
อย่า
คือขั้นตอนการหานมอ่ะต้องลิ้นอ่ะ ลิ้นมัน
อ๋ออย่าล้วงมันลึก
สปูหยืน
รึง
ดอยขนาดเดียวมันเหมือนกันเลยดอยเขาเล่าให้ฟังพี่
มันเหมือนของพี่เสิร์ชอ่ะ
นี่ทีนี้มันจะตวัดลิ้นได้นะ
หัวนมมันใหญ่แล้วมันยาวแล้วมันก็
อ๋อ
บางทีมันถ้าว่าไม่สนใจมันจะดูดไม่ได้เลยนะ
ถ้าลิ้นมันแข็งมันจะตวัดหัวนมเข้าปากมันไม่ได้ไง
ต้องลิ้นอ่อนใช่ไหม
ถ้าลิ้นมันแข็งอ่ะ
ถ้าลิ้นมันแข็ง
นี่ตอนนี้มันดูดแล้วนี่ เนี่ยถ้าหัวนมเข้าไปมันก็จะดูด
อืม
เอาพ่อทำไมมันไม่ลุกอ่ะ
เดี๋ยวมันลุกครับ
ที่มันไม่ได้กินนมไงช่วยนะคะ
อ่ะลองลุกสิครับลุกแล้วลุกแล้ว
อ้วนลุก
รู้บ้างยังนี่
ลุกแล้วครับ
ลุกแล้วครับ
โอเค
โอ้ยใหญ่มาก
อันนี้วันเดียวครับ
ไหนบ้างมันมีอะไรบ้าง
เนี่ย
เดี๋ยว
นี่ครับทำทั่วจังหวัดหรือเปล่าครับ
เอาเวลาเลยแม้แทนที่จะโทรกลางวัน
เนี่ย
ไอ้ที่โยเบอร์เตรียมหมดไปนะ
ไอ อะไรนะใน YouTube
ฮะ
ใน YouTube
ใน YouTube มีเบอร์ด้วย
โทรถามเขาไงโทรถามคนโซนนู้นไงที่ผมไปถ่ายคอกแถวนั้นน่ะ
คน ใคร
ไม่รู้คอกแถวบ้านพี่เตี้ยนแหละ ที่ผมไปถ่ายที่ขี่มอเตอร์ไซค์ถ่ายนะ
มันเยอะเบอร์เลยครูอด
มา เดี๋ยวที่นี่แบบ
มันว่าปลายเชือกกันไปดิ เดี๋ยว เชือกเอามานี่เอาอ้อมไปนู้นอ้อม
มดดูด้วยเขาทำยังไงน่ะ
เออมานี่ มานี่ ไม่ได้เชือกมามีเชือกแล้วเมื่อกี้
อันนี้ เคสนี่ยากไหมพี่
ไม่ยากหรอกถ้าทำตั้งแต่คลอดเลย
ดึงเข้าฝั่งนั้นเหรอพี่ผมไปอยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะทำมุมไหนดี
ตอนนี้ครับเราจะขึงวัว เพื่อที่จะให้มันกินนม ให้ลูกมันกินนม
มาเนี่ยมา
มาไปทางนู้น มด
โอเค
มาไปทางนู้น
ไปนอนหมด
อ้อมไปทางนู้นไม่ต้องมาทางนี้ อาดานเหรอ
หมด
อ้าวพี่เอสวัสดีครับ
นี่พี่เอ
พี่ด้วยพี่น้อยพี่น้อย
ว่าไปไหน
มาจากดูสระ
โอ้โรตีสุดสระ
ไม่พี่ออยจะสูบสระไงแต่เอ็มกีไปถามนะ
กูกี้เล็กลงแม่มันจะโทรมาเธอสนอง
พี่ทำไมไม่เอาเข้าซองเหรอ
สองนะยศจะโจสองบะหน้าบะในบะ
ไอ้มดรัดรัดรัด
ผัก
รัดนะ
พี่ออสไป
เจ้ามูตรไงหวังเนาะ เล็กจะเป็นเสาจนเมม
ช่วยให้เสร็จ
ฮะ
ล็อกเสร็จให้
พี่เตี้ย พี่เตี้ยเชือกมันทนหรือเปล่า เชือกมันแข็งแรงไหมเชือกมัดนู่นน่ะ
เชือก อันนี้ผมจับ
ก็เวียมันเมียเข้ากับมันโขลกใจ เวียมันเอาไอ้ที่หนีบจมูกมาไง
ที่หนีบจมูกอยู่
แล้วพี่ล็อกนี่ให้จบ
ก็เดี๋ยวจะลูดเลย
ที่หนีบจมูกอยู่บ้านพี่ออสมีไหมอ่ะ
ล็อกตายเลย
ฮะ
พี่เอานี่นะผมเดี๋ยวผมถอดไปนี่ให้
เดี๋ยว หมดไม้มันจะหักแล้วเนี่ย
เองมัดกระเสาเนี่ยนะมด
นี่
มัดกระเสานู่น
งั้นเองก็วนหาเสาหน้านู่นน่ะไปข้างหน้าเลยเข้าใจไหม
พอมาเสาร์นี้หมด
ไม้เองจะหลุด <laughs> เองอ้อมไปหาเสานั้นเลย
เดี๋ยวเด้อ ใจเย็นนะพี่ ผมยิ่งตัวเล็กๆอยู่
มดวีไปได้นี่
ที่หนีบจมูกของพี่ออสอยู่ไหมอ่ะ
นะ
โอ้คนที่
เต้โอ้แต่นี่เตี้ยตรึงขาไว้เฉย
จมูกก็อยู่บ้านก็อยู่
ผมว่าเอาเชือกอ้อมขาก็ได้นะ ถ้ามันยืนอย่างนั้นอ่ะ
นั่นนะพี่ผมเดี๋ยวผมจับอันนี้ให้ เนี่ยผมจับ
ได้เดี๋ยว
พี่เตี้ยลองจับลูกนม
รู้ไปของนั้นให้
จับบานเตอร์ให้มันจับอ่ะ
มันดิ
จับเลยจับ
มาจับมือบานเลย
พี่คล้องขาไปก่อนเลย
นี่เอาฝั่งนี้ก็ได้เลย
แต่ตอนปั้มมันเหลือ
นะพี่
พี่ออสเพื่อความ
เอ็มจะวางจุ่มโอ้ย
โอ้ เฮ้ยทำไมมันง่ายขึ้นเหรอ
เออ ดึงกลั้นงอ นู่น
ฮะง่ายอย่างเลยพี่เตี้ย
เดี๋ยวทำนั้น
อ๋อ
เฮ้ย ไอเวน ปั๊ม
อาราโมติดไหม
กินโอปากโคลนเกียร์บาย
อ๋อผู้หญิงเคยยางเหรอ
ไม่ถ้าคนไม่รู้ก็ทำไม่ได้ไง
เป็นนั่นเป็น
พี่ออสระวัง
ตัดขาไว้พี่เดี๋ยวเอาเชือกมาให้ผมฝั่งนี้
เดี๋ยวไม่ต้อง มันไม่ให้ถูกตัวมัน โยโยโย
ไอ้มดมัดรัดนั่นนี่ เออนี่เอาสุดถึงแล้วนี่
ใจเย็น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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แต่ตู้ก่อน
ไม่พี่น่าจะเอารัดขามันจะเอา
แกะเชือกมันไป
ไม่เลยไม่ต้องมัดละเพราะว่าแม่มันไม่ถีบ
แกะเชือกมันลูกแกะเชือกมัน
เดี๋ยวดูทรงมันก่อน เนี่ยลูกมันไม่หิวไงเข้าใจไหมถ้าลูกมันหิวอ่ะ
ลูกมันหิวมันดูดแล้ว
เพราะเขาป้อนไปแล้วไง
ป้อนขวดนมเฉยๆครับ
เข้าไหมพี่เตี้ยเมื่อกี้
ได้แก้วเดียวพี่
พี่ออสดันลูกมันดิพี่ออสดันลูกมัน
เดี๋ยวจับเดี๋ยวไปดูดิ
มันไม่ให้โดนตัวมัน
บอกลูกมันอ่ะ
ถ้ามันโดนตัวไม่ยอมกินหรอก
ดอยมัน
อะดอย
อ๋อ
อะไร
ดอยระวัง
คือแม่มันก็ลูกมันไม่หิวไง
เนี่ยมันรู้วะ
แต่มันได้กินแล้วไง
หนูเห็นไหมนู่นน่ะขนาดพี่เตี้ยยิงใส่อ่ะ เนี่ยตัวมันถึงแล้วเหรอ
เซเว่นชีรักกันหนึ่งเลย
ยังเลยพี่
ดอยให้พี่ออสหลบให้พี่ออสนี่ถ้าคนมันเยอะเดี๋ยวมันจะตกใจ
เอาออลิ
เนี่ยถอดเสื้อออกดี
บอกเลยว่า
บ้าหมาย ไม่มันไม่หิวแล้วมันหิวมันง่ายแล้วเนี่ย แม่มันนิ่งจน
มดลองดูหน่อย
เดี๋ยวให้พี่เตี้ยทำอะไรมัน อายุงเต้
แม่มันนิ่งจน
ไม่ต้องหรอพี่เจอให้มันไม่กินแล้วน่ะ
มันเขากรอกไปแล้วไง
อืม
แต่พี่หนึ่งแก้วเองนะพี่
มันต้องรอพรุ่งนี้เนาะ
ไม่มันกินไม่เยอะหรอกตอนแรกบอกเขาว่าจะมาทำพรุ่งนี้
โอ้โอ้โอ้
บอกคือจะนับเลย
พี่เตี้ยพอแล้วมั้งรอพรุ่งนี้
ถ้าทำตอนเช้าตอนที่มันยังไม่ได้กินอะไรเลย
ให้มันรู้จัก
ต้องให้มันหิวจัดแล้วทำเลย แต่ดูทรงจากนมนั่นรีดไปเยอะเหมือนกันนะ
รีดมือนี่แหละครับ
นั่นแหละธรรมดามันดูนี่เต็งจน
หมดใจหมดใจ
มันไม่กินหรอมันกินไปแล้ว
ยิ่งจับตัวมันยิ่ง มัน
มันไม่ให้
ฮะ
รักเลย
เราโดนตัวมันแล้วลูกวัว
มดฟันอู้
ต้องทำตอนมันหิว